อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ เรามาอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจกันที่ 60 Plus Bakery and Chocolate Cafe by ยามาซากิ เป็นโครงการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลญี่ปุ่น ในวโรกาสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครบรอบ 60 พรรษา เมื่อปีพุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมา เป็นโครงการที่ช่วยเหลือคนพิการผู้ด้อยโอกาสให้กับประเทศไทยได้มีอาชีพ เมนูภูมิใจนำเสนอ บราวนี่เนื้อเค้กช็อกโกแลตบาร์กช็อกโกแลตบราวนี่ปั่น จะเลิศขนาดไหนตามคุณหรีดไปเลยครับ
60 Plus Bakery and Chocolate Cafe นะคะ by ยามาซากิ and APCD ศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิก เรามาคุยกับสองท่านที่สำคัญของโครงการนี้ค่ะ คุณสุนทรนวราชสันนิจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านทูตพิรุณลายสมิธสวัสดีค่ะท่านทูตค่ะ
สวัสดีครับคุณหรีดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โครงการ 60 Plus ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรคะ
มูลนิธิเนี่ยของเราอยู่ภายใต้พระราชูปถัมภ์
ค่ะ
ของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในปีที่พระองค์เฉลิมฉลอง 60 พรรษา
ค่ะ
เราก็เลยริเริ่มโครงการนี้เพราะว่าพระองค์ท่านมีนโยบายที่จะฝึกอาชีพให้กับคนพิการนะให้มี
อืม
อาชีพแล้วก็รายได้นะครับ
ค่ะ
เราก็ร่วมมือกับทาง บริษัทยามาซากิแห่งประเทศไทยในการฝึกขนมปัง
ค่ะ
เพราะเราคิดว่าคนพิการเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราเห็น
ค่ะ คุยกับคุณซันนี่กันว่า มีอะไรบ้างค่ะ
ที่นี่เราจะผลิตขนมเป็น original ของยามาสกิเลย ไม่ว่าจะเป็นครัวซอง Wiener roll ใบเตยไส้ถั่วแดงนะครับ
นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ช็อกโกแลตค่ะ
เป็นช็อกโกแลตบาร์กนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะหักเอาแบบชิ้นไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปชั่งที่นี่จะขายกรัมละ
ค่ะ
2 บาท ช็อกโกแลตบราวนี่ของเราไม่ได้ผลิตจากโกโก้ผง เป็นช็อกโกแลตที่เป็นเนื้อเค้ก
โอ้ เอามาเครื่องดื่มกันบ้างช็อกโกแลตบราวนี่ปั่นใช่ไหมจ๊ะ
ครับเราปั่นช็อกโกแลตจากช็อกโกแลตละลาย แล้วก็เรามีบราวนี่ที่เป็นเนื้อเค้กปั่นรวมกัน
ค่ะ ท่านทูตค่ะอยากจะฝากอะไรกับทางแฟนๆไหมคะ
ท่านมารับประทานเบเกอรี่หรือว่าช็อกโกแลตของ
ค่ะ
60 Plus นอกจากท่านจะได้อิ่มอร่อยแล้วเนี่ยท่านก็ยังได้บุญกุศลเป็นสิ่งที่ดีๆ ก็จะกลับมาให้กับสังคม เรามาช่วยกันเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังในสังคมนะครับ
ไม่ได้เลิศแค่เพียงรสชาติที่คุณได้ลิ้มลอง แต่มันเลิศรสด้วยคุณค่า เลิศด้วยสิ่งที่ดีงาม เพื่อสังคมไทยวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยให้กับ 60 Plus Bakery and Chocolate Cafe ให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ 60 Plus Bakery and Chocolate Cafe ตั้งอยู่ที่ถนนราชวิถี ร้านอยู่ก่อนถึงแยกตึกชัย ตรงข้ามโรงพยาบาลรามาธิบดี ครับเบเกอรี่เครื่องดื่มรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดรับพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับ 60 Plus Bakery and Chocolate Cafe คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ